กลายเป็นที่สนใจอีกครั้ง ชื่อของพลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง และปัจจุบันเป็นวุฒิสมาชิกสวที่ถูกกล่าวขวัญถึงจากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคตะวันออก ช่วงที่เป็นข่าวในช่วงนั้น ถือว่าเป็นข่าวดังมากๆ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไร สำหรับพลตำรวจโทจิตติ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี เคยสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศลาออกจากราชการ ก่อนเกษียณเพียง ห้า เดือน เพื่อเข้ารับตำแหน่งสวแต่งตั้งในช่วงปลายสมัยรัฐบาลคสช.เล่ากันว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นผู้ต่อสายทาบทามพลตำรวจโทจิตติให้รับตำแหน่งสวด้วยตัวเองถึงสามครั้ง ส่วนเรื่องเล่าจะเป็นความจริงหรือไม่ ไม่ทราบได้ แต่ถ้าอ้างอิงคำกล่าวของสนธิลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการที่ออกมาเปิดโปงเรื่องดังกล่าว ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าพลเอกประยุทธ์กับพลตำรวจโทจิตติรู้จักสนิทสนมกันดี รวมทั้งเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ทำหน้าที่เป็นนายตำรวจประสานงานสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย ก่อนที่ปลายชีวิตราชการได้รับความไว้วางใจให้ไปรับตำแหน่งผู้บัญชาการภาคสองดูแลพื้นที่บุรพาพยัคฆ์ อีกทั้งยังเป็นที่ไว้วางใจของปอพิเศษอย่างบิ๊กป๊อตที่ทุกคนในแวดวงตำรวจต่างก็รู้ว่าเป็นใคร ส่วนจะเป็นการแอบอ้างหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันต่อไป พลตำรวจโทจิตติเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สิบเก้า และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบห้า รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ชีวิตราชการตำรวจของพลตำรวจโทจิตติไม่โดดเด่นมากนัก เมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นทั้งสองคนที่ไต่เต้าไปถึงนายพลเอก และดูจะเป็นม้าตีนปลายมากกว่ากับการเข้าตำแหน่งสำคัญสำคัญในช่วงหลัง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โยกมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้าไปเป็นรองจเรตำรวจ ปีถัดมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับตำแหน่งสุดท้าย ผู้บัญชาการภาคสอง ตัดสินใจลาออกก่อนเกษียณเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับตำแหน่งสวที่ว่าไปข้างต้น หลังลาออกไม่นานพลตำรวจโทจิตติที่เป็นเดอะคอปแฟนฟุตบอลของสโมสรลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งประเทศอังกฤษก็บินไปชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามวันตาเมโทรโพลิตาโนกรุงมาดริดประเทศสเปนที่เตะกันเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปรากฏว่าสมใจเมื่อหงแดงสามารถคว้าแชมป์ในปีนั้นได้ ที่น่าสนใจก็คือพลตำรวจโทจิตติเข้าสนามโดยตั๋วระดับ วี ไอ พี Gold ที่ราคาตอนนั้นดีดขึ้นถึงใบละเฉียด หนึ่งหมื่น ยูโร ตีเป็นเงินไทยไม่ต่ำกว่า สามแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียว ช่วงที่เป็นผู้บัญชาการภาคสองชื่อของพลตำรวจโทจิตติเป็นที่รู้จักในวงกว้างถึงขนาดได้รับการตั้งฉายาจากสื่อมวลชนสายอาชญากรรมถึงสองปีซ้อน ปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ฉายานายพลตีนตุ๊กแกเนื่องจากยึดตำแหน่งเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นทั้งทั้งปีที่ผ่านมาในพื้นที่มีคดีอาชญากรรมใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นชิงทรัพย์ร้านทองปล้นรถขนเงินตัดตู้ เอ ที เอ็ม ที่ยังจับไม่ได้รวมไปถึงคดียาเสพติดแต่ยังได้รับความไว้วางใจให้ดูแลพื้นที่ต่อ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ฉายาฉลามตาฟางจากเหตุผลที่พื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสองพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ติดชายทะเลและตลอดระยะเวลาที่พลตำรวจโทจิตติมาดำรงตำแหน่งณพื้นที่แห่งนี้ได้มีชาวบ้านร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ก็ดูเหมือนมักจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือขจัดปัดเป่าให้ดีขึ้นแถมยังปล่อยให้ปัญหาอาชญากรรมผุดขึ้นอย่างมากมาย ถือเป็นฉายาที่สะท้อนผลงานเชิงลบทั้งสิ้น อย่างไรก็ดีเป็นที่รู้กันในวงการว่าพลตำรวจโทจิตติถือเป็นเซียนพระระดับต้นๆและมักพกกระเป๋าใบหนึ่งที่เรียกกันว่ากระเป๋าโดราเอมอนที่สามารถหยิบล้วงสิ่งของได้ดังใจนึกจนเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ ว่ากันว่าพลตำรวจโทจิตติครอบครองพระสมเด็จแท้รุ่นสุดยอดจำนวนมากและมักพกพาในกระเป๋าโดราเอมอนแล้วนำไปให้ผู้ใหญ่ดูถ้าผู้ใหญ่ชอบก็จะถือโอกาสนิมนต์พระองค์นั้นให้ผู้ใหญ่ทันที จากการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเมื่อครั้งรับตำแหน่งสวพบว่าพลตำรวจโทจิตติและคู่สมรสมีทรัพย์สิน สามร้อยเจ็ดสิบหกล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท หนี้สิน สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพั เจ็ดร้อยหกสิบหก บาท หลายรายการน่าสนใจ อาทิตลับพระทองคำน้ำหนักรวม ห้าสิบ บาท พระสมเด็จ สิบ องค์ มูลค่าร้อยล้านบาท พระกิ่งปวเลศ หนึ่งองค์ สี่สิบ ล้านบาท พระกริ่งวัดสุทัศน์ สององค์ สิบ ล้านบาท และพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว สิบ องค์ ห้าสิบ ล้านบาท เป็นต้น เรื่องลือกันว่าในยุคคสช.พลตำรวจโทจิตติขออะไรก็ได้ตามต้องการ ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อหัวถึงผู้บัญชาการนครบาล แต่ด้วยความไว้วางใจสูงเลยได้มาอยู่ดูแลพื้นที่ด้านตะวันออกแทน กระทั่งพลตำรวจโทจิตติได้ไปเป็นสวแล้วก็ว่ากันว่ายังคงมีอิทธิพลในการแต่งตั้งผู้บัญชาการภาคสอง และว่ากันว่าพลตำรวจโทวีระจีระวีระผู้บัญชาการภาคสองคนปัจจุบันก็ถือเป็นเด็กในคาถา และแน่ถึงขนาดเบียดเด็กปั้นของบิ๊กแป๊ะพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เร็งผู้บัญชาการภาคสองอยู่ตกขอบสนามไปเลย ส่วนจะเป็นจริงตามนั้นหรือไม่คงต้องอ้างสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการที่สรุปว่าที่แน่ๆพลตำรวจโทจิตติสนิทกับทางทำเนียบรัฐบาลและว่ากันว่าพลตำรวจโทจิตติเป็นคนเอาชื่อพลตำรวจโทวีระเสนอเพื่อเป็นผู้บัญชาการภาคสองและชื่อนี้ก็ถูกส่งผ่านไปยังพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเพราะเดิมทีคนที่จะเป็นผู้บัญชาการภาคสองไม่ใช่ชื่อพลตำรวจโทวีระ เพราะฉะนั้นจึงไม่เกินเลยไปนักถ้าจะกล่าวว่านายตำรวจเจ้าของฉายาฉลามตาฟางผู้นี้ไม่ธรรมดาทั้งในยุทธจักรโล่เงินและแวดวงนักการเมือง กราบขอขมาทุกๆรายชื่อทุกๆสถานที่ที่ทางรายการหยิบยกขึ้นมานั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือดูหมิ่นแต่อย่างใดหากผิดพลาดประการใดขอกราบคารวะจากใจสตางค์ชาแนล